สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเพาะถั่วงอกกับถ้วยพลาสติกค่ะ เสียงรถดังอีกแล้ว นี่ค่ะถั่วงอก นี่ถ้วยพลาสติกค่ะ จะเจาะรูนะคะเพื่อนๆ เสียงรถดังมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถั่วเขียวค่ะเพื่อนๆ เอาแช่น้ำเอาไว้1คืน แล้วก็จะออกรากประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ มีรากแล้ว นี่ค่ะ ออกรากแล้ว แช่ไว้1คืนแล้วก็ล้างน้ำสะอาดก่อนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ยกออกมาแช่1คืนแล้วก็ยกออกจากน้ำ ล้างน้ำยกออกจากน้ำเสร็จแล้วก็ตั้งไว้ข้างนอก 3-4 ชั่วโมงแล้วค่ะ รากงอกเต็มเลยค่ะ อันนี้คือวิธีเพาะ ถั่วงอกนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้แหละค่ะ ลองดูค่ะเพื่อนๆ เมื่อก่อนเคยเพาะใส่ตะกร้าค่ะ นี่เอาเพาะใส่ ถ้วยพลาสติก ถ้วยลูกใหญ่ เมื่อก่อนแค่3วันนะคะเพื่อนๆ ก็ได้กินแล้ว รอบนี้ลองดูว่า3วันจะยาวแค่ไหน ส่วนมากก็3วันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เพาะถั่วงอกกับถ้วยพลาสติกนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ให้น้ำหน่อยนึงค่ะเพื่อนๆ ให้น้ำโดยวิธีเอาน้ำดื่มนะคะเพื่อนๆน้ำสะอาด เท่านี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ยกออก แค่ท่วมค่ะเพื่อนๆแล้วก็ยกออก ผักแพงปลูก เพาะถั่วงอกกินเองค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องซื้อค่ะ ปลอดภัยค่ะเพื่อนๆ เพาะกินเอง เสร็จแล้วปิดฝาค่ะเพื่อนๆ มีฝาด้วย เพาะถั่วงอกกินเองนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเก็บเข้าตู้ ทึบๆค่ะเพื่อนๆ เอาผ้ามาคลุมด้วย ให้เขามืดๆค่ะ ต้นเขาจะได้ขาวๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ